ประวัติการสร้างพิพิธภัณฑ์เหล็กน้ำพี้ ในปีพ.ศ. สองห้าสี่หนึ่ง นายชัยพร รัตนนาคะ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ได้พิจารณาเห็นว่าบ่อเหล็กน้ำพี้ เป็นแหล่งแร่ธรรมชาติที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ สมควรที่จะพัฒนาปรับปรุงให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้มาตรฐาน และเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดอุตรดิตถ์จึงได้จัดทำโครงการปรับปรุงแหล่งท่องเที่ยว บ่อเหล็กน้ำพี้ โดยดำเนินการก่อสร้างอาคารพิพิธภัณฑ์เหล็กน้ำพี้ เพื่อแสดงกรรมวิธีการขุดหาแร่เหล็ก ถลุงเหล็ก ตีเหล็ก และแสดงผลิตภัณฑ์ที่ได้จากเหล็กน้ำพี้ และปรับปรุงสภาพภูมิทัศน์บริเวณบ่อเหล็กน้ำพี้ให้เรียบร้อย และสวยงาม ซึ่งได้ดำเนินการแล้วเสร็จทำพิธีเปิดในวันพฤหัสบดีที่ สิบสอง สิงหาคม สองห้าสี่สอง เข้าใจว่าเป็นแบบเบ็ดนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแม่เหล็ก ใช่ไหมคะ แล้วก็ถ้าเรา
ใช่
อย่างถ้าเอาลงไปข้างล่างเนี่ย มันก็จะติดขึ้นมา นี่ค่ะ ติดขึ้นมาแล้วเอาไปทำอะไรอะคะ
ก็อาจจะไปเอา ไปหลอมทำเป็นทำเป็นเหล็กอะตีมีดอะไรเงี้ยตีพวกต่างๆเป็นเหล็กอะ
หนูก็นึกว่าจะเป็นแบบของเหลว
ไม่ใช่นี่แหละเออนี่เป็นอย่างเงี้ยที่เขา
เหล็กเหลว เป็นอย่างนี้ อันนี้นี่เป็นบ่อ
นี่
ทั้งนั้นเลย
เออบอกว่าชื่อบอกชื่อบอกพระแสงอันนี้บอกพระขัน
ค่ะ เอาไปทำพระขันเนี่ยเหรอ
แม่ก็ ชื่อชื่อชื่อบ่อ
เอาออก แกะออกแล้วกลับสู่ที่เดิม
ใช่ หินหินหินเหินดินทั่ว แม่เหล็กไม่ติดนะ แต่นี่ที่นี่มัน ติด
อ๋อค่ะ ก็เป็นหินชนิดพิเศษ
อืมว่าไว้ตีเหล็กตีมีดตีอะไรเนี่ยพวกเนี้ย แต่ที่โรงงานก็เนี่ยเขาเขาก็
เอาไปหลอมแล้วก็ตีเป็น
เออ
มีดเป็นดาบเหรอคะ
ใช่ เนี่ยดาบพญาพิชัยดาบมันก็นี่แล้วเหล็กนี่แล้วเหล็กน้ำพีเนี่ยนะ
อืม บ่อพระแสง มีเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบ เมตร ลึก สิบ เมตร บ่อที่มีคุณภาพของเนื้อเหล็กดีกว่าบ่ออื่นๆในสมัยโบราณ มีนายช่างทำพระแสงถวายพระมหากษัตริย์ได้นำเอาแร่เหล็กน้ำพี้จากบ่อพระแสงไปถลุง เพื่อทำแสงดาบ จึงเรียกว่าบ่อพระแสง ทำไมเฉพาะมีแค่ตรงนี้อะคะ
แล้วคงจะ
เพราะแหล่งกำเนิด
อ่าหรือว่าทำแค่ให้รู้ว่านี่แหละคือ ที่มาที่ไปของ เหล็กน้ำพี้
แล้วปัจจุบันนี้เขายังมีการทำ มีดหรือว่าดาบอะไรจากโลหะอย่างนี้ไหม
มีมีเนี่ยเขาไปรอที่เขาเขาขายอยู่นะที่ สักข้างทางซ้ายขวานะ ร้านนะจะมีมีดมีอะไร มีพระพุทธรูปทำแล้วแต่จะทำ
ที่ทำมาแล้ว
อืม